อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ เมื่อวานเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสีไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการผสมสีค่ะ เมื่อวานเด็กๆได้รู้จักชื่อสีกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักแม่สีกัน และแม่สีและการผสมสีกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปรู้จักประเภทของสีกันก่อนค่ะ เมื่อวานคุณครูได้ลืมบอกไป วันนี้เรามารู้จักกันก่อนนะคะ สีมีสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือ สีที่ได้จากธรรมชาติ อย่างเช่น สีจากใบไม้ก็คือสีเขียว หรือว่าสีจากดอกไม้ สีจากผักผลไม้ ต่อมาประเภทที่สองนะคะ สีที่ได้จากการสังเคราะห์มีอยู่สามสีนะคะ คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักแม่สีว่ามีสีอะไรบ้าง และการผสมสีเป็นอย่างไร ผสมแล้วจะออกมาเป็นสีอะไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาทบทวนแม่สีกันอีกครั้งนะคะ มีสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน ต่อมาจะเป็นการผสมสีของแม่สีนะคะ จะทำให้เกิดสีใหม่ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นสีอะไรบ้าง และจะเอาสีอะไรกับสีอะไรมาผสมกัน มาดูกันค่ะ คู่ที่หนึ่ง เอาสีแดงผสมกับสีเหลือง จะกลายเป็นสีส้ม ต่อมาคู่ที่สองนะคะ สีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง จะได้เป็นสีเขียว ต่อมาคู่ที่สาม สีน้ำเงินผสมกับสีแดง ผสมกันแล้วกลายเป็นสีม่วง มาค่ะ คุณครูจะผสมสีให้เด็กๆได้เห็นของจริงเลย เรามาดูกันค่ะว่าสีที่ได้จะออกมาเป็นสีอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ไหมนะ มาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มจากคู่ที่หนึ่งนะคะ นำสีเหลืองหยอดลงไปเลยค่ะ หยอดในปริมาณที่เท่ากันนะคะ ผสมกับสีแดง แล้วคนให้เข้ากันเลยนะคะ จะออกมาเป็นสีอะไรนะ เห็นหรือยังคะเด็กๆ จะออกมาเป็นสีส้ม ต่อมาค่ะ คู่ที่2 สีเหลืองและสีน้ำเงิน นำสีน้ำเงินนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และสีเหลือง หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ จะเป็นสีอะไรนะ เด็กๆเห็นหรือยังเอ่ย มันเป็นสีอะไร สีเขียว ว้าว ต่อมาคู่ที่3ค่ะ มีสีน้ำเงินกับสีแดง เริ่มจากสีน้ำเงินค่ะ เราใส่ไปเลย ต่อมาคือสีแดง หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ จะได้เป็นสีอะไรนะ ว้าว มันคือสีม่วงนั่นเอง เห็นไหมคะเด็กๆ นี่คือสีที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย สีส้ม ก็คือสีแดงผสมกับสีเหลืองนะคะ จะกลายเป็นสีส้ม ต่อมาสีเขียว คือสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน และสีม่วงนะคะ สีน้ำเงินผสมกับสีแดง สวยน่าทานมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ค่ะ เด็กๆสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นมือช่วยก็ได้นะคะ ลองผสมสีเอง เด็กๆจะได้ทำเป็นนะคะ
สีเหลือง Yellow สีเหลือง สีชมพู Pink สีชมพู สีฟ้า Sky blue สีฟ้า สีส้ม Orange สีส้ม สีเขียว Green สีเขียว สีแดง Red สีแดง สีม่วง Purple สีม่วง สีน้ำเงิน Blue สีน้ำเงิน สีขาว White สีขาว สีดำ Black สีดำ สีเทา Gray สีเทา สีน้ำตาล Brown สีน้ำตาล
สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์